อย่างแรกก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Casual Replay นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตกันอีกสักเกมหนึ่งในสัปดาห์นี้นะครับ เป็นเกมที่เปิดมานานแล้วเหมือนกัน แต่ว่า ลดราคากันบ่อยอยู่นะครับ ล่าสุดนี้ก็ลดราคาเหมือนกัน อย่าง Code Vein เกมแนว Dark Souls นะครับ แต่ว่ามีลักษณะเป็นแอนิเมชันดีเหมือนกันนะครับ เหมือนการ์ตูนเลย ก็ลดราคาใน Steam นะครับ ถ้าใครที่เข้า Steam ก็คงจะเห็นกันบ้างแล้วแหละสำหรับใครนะครับที่ชอบเล่นเกมแนว Dark Souls แต่ว่าเบื่อดีไซน์ที่แบบจริงจังมากเกินไป ก็ลองหาเกมนี้มาเล่นกันดูนะครับ ถือว่ามาถูกทางละ ในตอนนี้ Steam เขาเหลือแค่ 200 200 ต้นๆอ่ะ200 210 บาท 220 บาท อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ตัวเกม Code Vein นะครับ ก็เราเนี่ยจะได้รับบทบาทเป็น Revenant ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติหลังจากโลกล่มสลาย เดินทางไปกับเพื่อนร่วมทางที่พบในเวน เวนเนี่ยคือซากอารยธรรมที่หลงเหลืออยู่นะครับ เพื่อฟื้นความทรงจำที่หายไปแล้วก็หนีจากฝันร้าย รูปแบบของการเล่นค่อนข้างจะท้าทายนะครับ มันก็Dark Souls เนาะโดนตีไม่กี่ทีก็คงจะตายแล้วล่ะ กราฟิกผมว่ากราฟิกมันเด่นนะครับ เพราะว่าเกม Dark Souls ไม่ค่อยจะมีใครทำออกมาเป็นแนวแอนิเมะสักเท่าไหร่ ตัวเกมสร้างด้วย Unreal Engine 4 ก็อาจจะไม่ได้แบบถึง Unreal Engine 5 แต่ว่าผมว่าสำหรับสไตล์เกมแนวอนิเมะมันก็ตอบโจทย์แล้วนะครับ ไม่ต้องถึงขั้นระดับ 5 สักเท่าไหร่ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าราคาที่ Code Vein ลดเนี่ย มันมีถึงแค่ 20 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ เหลืออีก ประมาณไม่ถึง 10 วันดี ใครที่อยากเล่นเกมแนวอนิเมะบ้างก็ไปหากันมาได้นะครับ ลดแค่ 20 เท่านั้น เดี๋ยว trailer teaser เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใส่ไว้นะครับ รวมถึง gameplay เล็กๆ น้อยๆด้วย วันนี้ Casual Replay ขอลาไปก่อนครับ ก็เดี๋ยวครั้งหน้ามีอะไรอัปเดตกันหรือเอาอะไรมาเล่นให้ดูกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ